เติ้นเชื่อฉันนะ ว่าถ้าเติ้นต้องคบใครสักคน แล้วต้องพลอยเกลียดคนอื่นไปกันทุกๆ คน เติ้นควรถอยออกมานะ เออ ถอยออกมา ตัดมันออกไปเลย เรื่องไรอะที่ว่าเราต้องเกลียดคนอื่นหมดเพื่อคบมันคนเดียว มันไม่ใช่ ถอยออกมาเถอะค่ะ แล้วก็ไปกับฉัน จับมือไว้ แล้วไปด้วยกัน ฉันจะพาไปกินของหรอยๆ ที่งานรับตายายอำเภอทุ่งสง โดนัทไคโมกุ มาค่ะ ถอยออกมาค่ะ ถอยหมอน ถอยหมู ถอยหมาก <laughs> ถอยไปกับฉัน มาเร็ว เฮ้ งานรับตายายทุ่งสงคนจังหูหนูเหมอ เออ ฉันก็ไม่ลังเล มาถึงกินเลย นี่ โดนัทไคโมกุ โดนัทญี่ปุ่นกินกับดิป มาช็อกโกแลต นมฮอกไกโดค่ะ นี่ งำเข้าไป ได้แรงอก นี่นมชมพูค่ะ ห้ำเข้าไป ได้แรงอก อ้าย ว่าหรอยพี่น้องเออ แล้วนี่ดิปรสเผือกค่ะ <laughs> มาถึงชิมกันก่อนค่ะ โดนัทไคโมกุ โดนัทนมสดฮอกไกโด โดนัทญี่ปุ่นของเรา ทอดด้วยเนยค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะหอมกลิ่นเนย หอมนุ่มละมุนพี่น้องนะ ไม่อมน้ำมันแล้วน้ำเนยนี่จะใสวิ้งเชงวับเลย ทอดเสร็จก็มาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ นี่เป็นลูกกลมๆ ขาวๆ อมเหลืองพันนี้เลยค่ะ ก็ทอดตั้งกันไว้เลยนะ ว่าถ้าท่านนี่จะคลุกน้ำตาลไอซิ่งให้ แต่ว่าท่านสามารถเอาไปคลุกที่บ้านได้ เราจะแถมน้ำตาลไอซิ่งไปให้ค่ะ นี่พี่น้องเออ กล่องละ 50 บาท ห้าลูก หรือว่าซื้อเป็นลูกก็ได้แล้วแต่เติ้น มีดิปสี่รสชาติ ไม่ว่าจะเป็นดิปเผือก ดิปนมชมพู นมฮอกไกโด แล้วก็ช็อกโกแลต ให้เติ้นได้เลือกสรรกันตามอรรถรส นี่เจ้าของน่ารักจังค่ะคุณแม่นะ อย่าลืมพี่น้องเออ มากันให้ได้ งานรับตายายอำเภอทุ่งสง ตั้งแต่วันที่ 6 จนถึง 17 กันยายนนี้ค่ะ ของเล่นจังหู ของกินมากมาย ของฝากมากมีที่นี่ค่ะ อำเภอทุ่งสง เฮ แขบๆ มาพี่น้องเออ โดยเฉพาะช่วงเย็นช่วงค่ำคนจังหู แล้วที่สำคัญเด็กทุ่งสงอยู่หล่อๆ ไปนะ <laughs> เออ เหมือนที่ฉันบอกเลยค่ะ ไม่บายใจกับใครก็ถอยออกมา กันว่าต้องคบบางคนแล้วพลอยเกลียดคนอื่นไปหมด นี่ก็ไม่ผ่านค่ะ ถอยไว้ ถอย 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 แล้วจับมือฉัน มาด้วยกัน มากินโดนัทไคโมกุค่ะ นี่แหละ อุ้ย เป็นสีชมพูด้วย สีแห่งความรัก พี่เอาหนึ่งกล่องค่ะน้อง อันนี้เป็นนมฮอกไกโดเหรอคะ หนึ่งกล่องค่ะน้อง อันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลต <laughs> หนึ่งกล่องค่ะ แล้วมีแบบรวมด้วยไหมคะ
มีค่ะ
เออ ไอ้ยา ของเขามีครบหมดเลย อันนี้มีเป็นช่วงๆ นะคะ
ใช่ค่ะ มีเป็นรอบ
อ๋อ หวัดดีค่ะคุณแม่ ค่ะ หวัดดีค่ะคุณแม่ เถ้าแก่ลูกพี่ค่ะ เออ เอาสีดิบเลยนะน้องนะ เริ่มมีกำลังวังชาขึ้นแล้ว เออ ยังเท่าเดิมไหมเรา
ราคาเดิมค่ะ
ราคาเดิมไม่เพิ่มนะ ค่ะ โอ้ อย่าลืมมากันพี่น้องนะ งานรับตายายอำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช ตั้งแต่วันที่ 6 กันยาถึง 17 กันยานะพี่น้องนะ หน้าที่ว่าการอำเภอทุ่งสง <laughs> เออ